สวัสดีค่ะ สวนสวยด้วยมือเรานะคะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมา ดูบอนสีนะคะ ที่กำลังบอนสีสีเบญจรงค์นะคะ ตัวนี้กำลังมีปัญหาอย่างมากเลยค่ะ ดูสภาพสิคะทุกคน น่าสงสารมากๆนะคะ อ่า นี่คือใบแรกนะคะ เหลืองแล้วก็มีรอยจุด มีรอยไหม้ มีอะไรต่างๆนานานะคะ ส่วนนี้คือใบที่สอง ใบที่สองของเขานะคะ สภาพเป็นอย่างนี้ค่ะ ขาวขาวกระด่างกระดาวหงิกหงิกงองอนะคะ ใบที่สามนะคะ สีสันสดใสดีค่ะ แต่เล็กนะคะ แต่เล็กลงคือลักษณะของเขาใบแรกนะคะ ใบใหญ่ใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้ก็คือใบที่เรา ใบนี้ก็คือใบที่เราได้มานะคะ ที่เราซื้อมาครั้งแรกเลย เขาจะได้ใบนี้สีสวยมากเลยนะคะ สีสวยแดงแดงแบบนี้เลยค่ะ แต่ใบใหญ่สีสวยนะคะ พอมาใบที่สองเป็นขาวหงิกงอ เอ่อ รูปทรงใบก็เสียนะคะ รูปทรงใบก็เสียเปลี่ยนไปนะคะ ส่วนใบที่สามมีลักษณะมีสีแดงเข้มนะคะ แต่ว่าเล็กลงอีกค่ะ เล็กลงมาเรื่อยๆนะคะ อ่า ส่วนลำต้นนะคะ ลำต้นเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเหมือนจะมีตัวอะไรยึบยึบยึบเห็นไหมคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย อ่า เรารู้สาเหตุอยู่หนึ่งอย่างแล้วนะคะ สาเหตุหนึ่งอย่างที่มีก็คือ เอ่อ เพลี้ยลงนั่นเองค่ะ มีเพลี้ยนะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู ส่วนนี้ยอดล่าสุดของเขานะคะ ยอดใบล่าสุดของเขาเลยดูลักษณะสิคะ โอ้ น่าสงสารมากๆเลย นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดการนะคะ อ่า กู้ชีพเขานะคะ กู้ชีพสีเบญจรงค์ของเรานะคะ ให้กลับมามีชีวิตชีวาสดใสสวยงามแตกกอแตกตาแตกหน่อนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดการ เดี๋ยวดูต้นเหตุก่อนค่ะ ต้นเหตุ เอ่อ เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ตรึมเลยค่ะ เพลี้ยนั่นเองนะคะ คือเพลี้ยอ่อนนะคะ ตัวกำลังขาวๆเลยค่ะ กำลังขาวๆ กำลังขยายพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลย ตรงกาบใบก็มีนะคะ นี่ในกาบใบนี้เยอะมากเลย เราดึงออกมานะคะ ดึงออกมากองไว้ก่อน นี่ดูใบนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องแงะดูใบนี้ โอ้ย นี่ค่ะ ต้นเหตุของเรานะคะ ก็คือเจ้าปลา เอ่อ เจ้าเพลี้ยอ่อนนะคะ เพลี้ยอ่อนนี้เขาจะมาทำลายต้น ต้นบอนสีของเรานะคะ โอ้ เขามีเยอะอยู่นะคะ นี่ อันนี้คือตัวอ่อนของเขานะคะ ยังขาวๆอยู่ ตัว เอ่อ ที่โตเต็มวัยแล้วก็มีค่ะ ดำๆอยู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการรื้อรากนะคะ ส่วนก่อนอื่น ก่อนอื่นเราทำการตัดใบที่เรา เอ่อ จะกำจัดออกนะคะ ตัดใบเพื่อให้เขาหยุดการ อ่า หยุด หยุดให้ ให้บอนนะคะ หยุดการส่งน้ำเลี้ยงไปนะคะ เขาจะได้ อ่า ดูแลรักษาตัวเองได้ นี่เราตัดออกหมดเลยนะคะ ตัดให้เหลือแค่ยอดเล็กๆ ยอดนี้ไว้ก็พอค่ะ เพราะว่าในซอกใบนี้เขาจะมี เอ๊ะ เห็นไหมคะ นี่ในซอกใบตรงนี้นะคะ เขาก็มีเพลี้ยค่ะ ตัวแก่แม่เป้งเลยนะคะ กำลังเดินยุบยิบยุบยิบอยู่ เออ เขาจะทำลายต้นบอนสีของเรานะคะ เราทำการตัดเลยค่ะ ตัดออกไม่ต้องเสียดายนะคะ เดี๋ยวเรา เอ่อ ทำการกู้ชีพเขาขึ้นมาใหม่นะคะ ดูแลรักษาเขาขึ้นมาใหม่ เราไม่ต้องกลัวนะคะ บอน บอนเนี่ยเราสามารถดูแลได้นะคะ อ่า เราแยกต้นเล็กนี่เขาออกไปก่อนนะคะ เรารื้อเขาออกมาเลยค่ะ โอ้ เดี๋ยวดูรากเขาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะดูรากเขา โอ้ นี้เราซื้อมาจากร้านนะคะ ซื้อมาจากร้าน เออ เขาก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคสอะไรมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นปุ๋ยละลายช้า ส่วน เอ่อ ตรงโคนเรานะคะ มีตาเพียบเลยค่ะ ถ้าเขา ถ้าเขาสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ รับรองได้นะคะ แตกหน่อ เอ่อ แตกหน่อ แตกหน่อ แตกกอแบบว่าสวยงามเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือบำรุงเขาก่อนนะคะ ส่วนใบนี้เราเก็บไว้ก่อนนะคะ อาจจะมีการ เอ่อ มีรอย รอยไหม้นะคะ รอยไหม้ของใบนะคะ ซึ่งเกิดจากเพลี้ยดูดน้ำเลี้ยงเข้าไปนะคะ ทำให้เขาเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่นะคะ คือเขาไม่มีน้ำเลี้ยงมา มาเลี้ยงลำ เอ่อ ส่วนใบเลยค่ะ เราก็ทำการล้าง ล้างรากเขาก่อนนะคะ ส่วนใบนี้นะคะ ที่มีเพลี้ยมีอะไรนี้นะคะ เราต้องเอาไปกำจัดให้ ให้ดีนะคะ ใส่ถุงพลาสติกหรือว่าถ้าจะเผาไฟก็ ก็ได้นะคะ เผาไฟไปเลยค่ะ กำจัด กำจัดเพลี้ยนะคะ นี่เราทำการล้างรากเขาเลยค่ะ ล้างเอาเพลี้ย ล้างเอาสิ่งไม่ดีออกไปนะคะ ล้างเอาโรคนะคะ มีเพลี้ยมีอะไรที่เขาจะอยู่ในนี้นะคะ อ่า เราล้างเขาให้สะอาดแบบนี้เลยค่ะ เขามีหัวเล็กๆแบบนี้แล้วนะคะ เออ เขามีหัว รากเขาก็ดีอยู่นะคะ แต่มีบางส่วนที่เน่านะคะ นี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้ เอ่อ สีเบญจรงค์ของเรานะคะ เติบโตไม่ดี สา- ต้นเหตุจริงๆก็คือมาจากเพลี้ยนั่นแหละค่ะ เพลี้ยเขาจะมาเกาะกินลำต้นของ อ่า ต้นบอนของเรานะคะ เกาะแล้วก็กัดนะคะ กัด อ่า เขาปากเขาจะมีปากเล็กๆเหมือนแหลมนะคะ เอ้ย เหมือนเข็มนะคะ แหลม แหลมๆค่ะ เจาะเข้าไปใน อ่า ต้นบอนของเรานะคะ แล้วก็ดูด ดูดเอาน้ำเลี้ยงนะคะ น้ำเลี้ยงทำให้ต้นบอนของเรานะคะ อ่อนแอไม่มีการ เอ่อ ดะ อ่า เขาก็จะไม่มีน้ำเลี้ยงไปต้น ไปเลี้ยงลำต้นเขานะคะ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่ส่วนรากก็จะมีบางส่วนที่เน่านะคะ ก็จะส่งผลลงมาถึงรากเขานะคะ เพราะว่าเขา เขาจะลงมาอยู่ตรงที่โคนต้นแบบนี้เลยค่ะ เง่าของ ของบอนสีแบบนี้ค่ะ พวกเพลี้ยเนี่ยค่ะ แล้วก็ล้างออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำให้สะอาดเลย นี่ ให้น้ำไหลผ่านแบบนี้เลยค่ะ ล้างเขาให้สะอาดที่สุดนะคะ เห็นไหมคะ กล้องก็ไม่ค่อยชัด นี่นะคะ เราล้าง ล้าง ล้างให้ ให้หมดเลยค่ะ เอาจนเกลี้ยงเลย อ่า พอแล้วนะคะ อืม เสร็จแล้วนะคะ เรามาทำการ ตัดรากเขาค่ะ ตัดรากบางส่วนออกไปนะคะ ตรงที่เขาเน่าค่ะ เราไม่ต้องเก็บไว้นะคะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือรากที่เน่านะคะ เริ่มมีความเปื่อย เออ นี่นะคะ เป็น เป็นเปื่อย เป็นเปื่อย เป็นช้ำแบบนี้นะคะ เราตัดทิ้งไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ เอ่อ ต้นบอนของเราไม่สบายตัวนะคะ เราก็ตัด เนี่ยนะคะ ถือมือเดียว เดี๋ยวเราต้องใช้แบบนี้ก่อน ถือกล้องมือหนึ่งทำมือหนึ่งนะคะ ก็เลยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เดี๋ยวขอตัดก่อนนะคะ อ่า ขอตัดเล็มแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะไปให้ดู เราตัดเล็มออกก่อนนะคะ เอากับการล้าง ล้างรากเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะคะ นี่ตัดออกไปแล้ว ส่วนที่เน่าที่อะไรเราตัดออกไปแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ รากเขาจริงๆเขาก็ยังไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้า อ่า รากขาวๆนี้เขายาวมากนะคะ เราสามารถตัด ตัดเขาออกไป อ่า ให้เหลือเฉพาะรอบๆต้นแบบนี้ก็ได้นะคะ เขาจะ เดี๋ยวเขาก็แตกออกมาใหม่นะคะ รากของต้นสีเบญจรงค์ นี่ เสร็จแล้วนะคะ นี่แบบนี้ได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำการปลูกเขาใหม่เลยค่ะ เราก็ดู ดูนิดนึงนะคะ ว่ายังมีเพลี้ยหลงเหลืออยู่หรือเปล่า ที่เราไปล้างเมื่อกี้ก็คือไปล้างเพลี้ยออกนะคะ อ่า เราแงะดูแล้วไม่มีเพลี้ยนะคะ แต่ถ้าเหลืองหลงเหลืออยู่ อ่า นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะฉีด พอเมื่อ เมื่อเราปลูกเสร็จนะคะ เราก็ใช้น้ำหมักยาเส้นของเรานะคะ ฉีดลงไปที่รอบๆโคนต้นเขานะคะ รับรองเขา เขาจะ ไม่มากวนใจอีกนะคะ เดี๋ยวเราทำการปลูกเลยนะคะ อันนี้ก็คือดินที่เราเตรียมไว้ดินเก่าเราจะเอาออกไปก่อนนะคะ เพราะว่าเขามีเพลี้ยมีอะไร เราจะไม่เอานะคะ แล้วก็ลักษณะดินของเขาเหมือนจะแน่นๆด้วยนะคะ จริงอยู่ว่ามีซาก ใบไม้ใบก้ามปูมีอะไรมีเปลือกไข่มีอะไรด้วยนะคะ แต่ลักษณะก็คือเหมือนเขาจะเอาดินแน่นนั้นแน่นๆนะคะ มาปลูกนะคะ ซึ่งทำให้บอนเราเดินรากช้านะคะ เราจะใช้กระถางดินเผาแบบนี้นะคะ แต่เป็นกระถางเก่าของที่บ้านนะคะ เราก็ดินที่เราหมักไว้นะคะ มีใบก้ามปู มีขุยมะพร้าว มีเอ่อมีดินถุงนะคะ แล้วก็มีมูลสัตว์นะคะ มูลสัตว์ปุ๋ยคอกอะไรอย่างเงี้ย เราใส่ลงไปเลย เราหมักไว้นะคะ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะปลูกต้นไม้โดยเฉพาะนะคะ นี่เราใส่ลงไปเยอะๆแบบนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วเราวาง สีเบญจรงค์ของเราลงไปแบบนี้เลยค่ะ วางลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ปลูกค่ะ เราเอ่อเอาดินใส่เข้าไปนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องให้ท่วมเหง้าเขาเยอะนะคะ ไม่ต้องให้ท่วมแบบเหง้าเยอะ เอาแค่พอท่วมรอบโคนต้นก็พอนะคะ บอนเนี่ยเราจะไม่ฝังลึกนะคะ อืม พอได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเรารดน้ำนะคะ เรารดน้ำแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเอา น้ำหมักมาฉีดก่อนนะคะ ลืมเตรียมไปนะคะ นี่คือน้ำหมักที่เราหมักเอาไว้นะคะ ส่วนนี้ก็คือตัวที่เราใส่ไว้ในป๊อกกี้นะคะ พร้อมที่จะฉีดกับต้นไม้อันนี้นะคะ คือเราหมักไว้ไว้ตลอดนะคะ เป็นน้ำหมักของยาเส้นนะคะ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวเราไปฉีดกันเลยค่ะ นี่ นี่คือน้ำหมักยาเส้นนะคะ อ่า อ่า นี่ค่ะ เราฉีดไปเลยค่ะ รอบๆโคนต้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้น้ำมันไหลลงไปแบบนี้นะคะ อ่า ป้องกัน เพลี้ยไรรานะคะ มา มาเกาะตรงโคนต้น ต้นไม้ของเรานะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ แล้วแล้วเราเอาไปตั้งไว้ในที่ร่มนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการแก้ไขปัญหา นะคะ แก้ไขปัญหาเพลี้ยไรราใบไหม้บอนสีเราทิ้งใบใบตายนะคะ มีสาเหตุเกิดมาจากตัวเพลี้ยอ่อนอย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะไปดูดน้ำเลี้ยงของต้นบอนของเรานะคะทำให้ต้นบอนของเราไม่สะไม่มีน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงตัวบอนนะคะ เขาก็เลยเป็นเป็นโรคแล้วก็ส่งผลลงไปถึงระบบรากนะคะ เพราะว่าพวกเพลี้ยเนี่ยเขาจะไปเกาะอยู่ตรงบริเวณโคนต้นแบบนี้นะคะ โคนต้นลึกๆของ ต้นไม้ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการแก้ไขให้เขานะคะ อ่าเดี๋ยว เสร็จแล้วเราได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาไปตั้งไว้ในที่ร่มนะคะ ให้สักประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ที่ร่มหรือที่ร่มรำไรสักประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้ว เราก็รดน้ำนะคะเขาทุกวันนะคะ รดน้ำทุกวันแล้วก็สลับกับการฉีดฉีดพ่น น้ำน้ำหมักน้ำหมักยาเส้นของเรานะคะ ฉีดให้ให้เขาทุกวันนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันเพลี้ยไรรานะคะ มาเกาะตามลำต้นเขาอีกนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็ทำเป็นคลิปสั้นๆ ทำให้เข้าใจง่ายนะคะ เพื่อนๆก็ จะได้ รู้วิธีในการแก้ไขต้นบอนที่เขาเกิดปัญหานะคะ ถ้าถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาอยู่หรือว่า บอนที่บ้านก็มีปัญหาเดียวกันแบบนี้สามารถนำไปใช้ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าเดี๋ยวเราจะมีเรื่องดีๆอะไรมาแชร์กันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ